กบช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อย ช่วยมาหน่อย
ขอเอาแม่นน
ก็เอาก็เอา
นี่เวทขอเอา
บิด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  บิดเบ็ดออกบิด หมุนเบ็ดหมุนเบ็ด หมุนเบ็ดไหม หมุนเบ็ดตะแคงเบ็ดออก พลิกเบ็ดพลิกพลิกเบ็ด บอกพูนบอกกันนน
ผู้สิงบ่
พลิกเลย พลิกเบ็ดเอา กบเลยนะ
ติดมันเลยกับกล้าปวดอีก
เฮ้ย ไม่รู้ว่า
ได้หรอ
มันมันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว ได้แต่งูเลย
ไปกบที่กบเอาที่เอากบแม่
เดี๋ยวกบแม่เอา เอ้ย เอ้ย
งูสิงเลย
ให้เราที่คือบ่ที่เอากบ กบไม่ใช่หรอ งูยังอ่ะ
นี่เห็นไหมล่ะ เนี่ยได้แล้วพี่น้อง <laughs> ของแท้ โอ้ มันโดนงูกัดนะพี่น้องนะ
นี่ได้งูด้วย
<laughs> ได้งูด้วยโอ้ยของแท้แท้วะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ของแท้แท้วะ
ถ่ายคลิปหน่อย
นี่ครับพี่น้องครับเทคนิคตกกบนะ ถ้าเจอแบบนี้นะหมายเนี่ยให้ให้กลับเบ็ดพลิกเบ็ดออกมานะ
นี่
เนี่ยเกี่ยวเอาเลย
นี่เทคนิคตกงู
เทคนิคตกงู <laughs> ปวดยังไงอะ <laughs> โอ้พี่น้อง
ได้ทั้งงูทั้งกบ
ของแท้ปะ
ตัวอ้วนด้วย
เฮ้ย
งูสิงบ่
ไม่ใช่
งูดังแห
งูดังเหีย
ตัวอ้วนด้วย
เหยียบนะอาลั่น
ตัวอ้วนด้วย ฮะ
เหยียบหัวมัน
เฮ้ย จับเอาเลย
บ่นี่เกือบเจ้าไหม เหยียบหัวมัน
โอ้ ขีบปากมันขีบปากมันเดี๋ยวโยนมันไป เกาะมันออกอีกอันหนึ่ง ไปเออ เจ้าพี่น้อง
<laughs> ทำปนได้อิ่มเลย
ของแท้ เป็นไงพี่น้อง
ไม่เย็นผมมาหาเธอ เจ้า
<laughs>
ให้พวกนั้นตีเอาบ่ตีสิ
เออ
เฮ็ดบ่เป็น
เห็นบ่เป็น เจ้า